ช่วยยืดเอวยืดหลังนะฮะ ช่วยนวดอวัยวะภายในท้อง ช่วยทำให้สมาธิของเรามั่นคงมากขึ้น อาสนะต่อไปนี้นะครับ เรียกว่าเอกบาทาอปนาสาเมรุดันดาสนะ เป็นอาสนะแรกในกลุ่มอาสนะนอนหงายของ หัตถราชาโยคาสม ซึ่งเป็นสถาบันที่ผมได้เรียนจบมานะฮะ ก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะฮะ อาสนะนอนหงายนะฮะ ถ้าเราจะทำโดดๆนะฮะ เราจะ ค่อยๆนอนหงายลงไปโดยเอาข้อศอกลงไปทีละข้าง ประคองหลังตัวเองลงไปนะครับ การเตรียมพร้อมก่อนที่จะเข้าอาสนะในแต่ละอาสนะ นะฮะ ถ้าไม่ได้ทำต่อเนื่อง แนะนำให้เตรียมพร้อมด้วยการอยู่ในท่าพักศพแบบนี้นะฮะ ส้นเท้าสองข้างห่างกันพอสมควร แล้วก็ นิ้วเท้าสองข้างเนี่ยแบะออกไป แขนสองข้างวางข้างลำตัว มือฝ่ามือผายนะครับ หงายขึ้น อันนี้ถึงตอนเวลาที่จะเป็นท่าเตรียมนะฮะ เท้าสองข้างชิดติดกันเข่าตึง หายใจเข้ากอดเข่าซ้ายหาหน้าอก หายใจออกยกคางหาเข่ากระดกปลายเท้าไว้ตลอดนะฮะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ เราจะ เหมือนเป็นการนวดกล้ามเนื้อท้องของเราเอง คราวนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่า สิ่งที่ท่านทำได้คือท่านกอดแบบนี้ นะครับ คือเอามือเนี่ยไปกอดต้นขาด้านหลังเลย นะฮะ ค้างไว้ 3-6 ลมหายใจ หายใจเข้าสูด หายใจออกค่อยๆวางศีรษะ ลง ชันเข่าซ้ายยืดเข่าซ้ายยืดขาซ้ายออกไป ถัดมาหายใจเข้ากอดเข่าขวาหาหน้าอก หายใจออกยกคางหาเข่า หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆผ่อนคลาย เอกบาทาอปนาสาเมรุดันดาสนะ ช่วยยืดเอวยืดหลังนะฮะ ช่วยนวดอวัยวะภายในท้อง ช่วยทำให้สมาธิของเรามั่นคงมากขึ้น หายใจเข้าสูด หายใจออกค่อยๆ คลายทุกอย่างลงเหมือนเดิม ยืดขาสองข้าง กลับมาในท่าพักศพ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ ผ่อนคลาย และนี่คือเอกบาทาอัปปนาสาเมรุรันดาสนะ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ